สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีช่วงสายๆจะมาถึงเที่ยงวันนี้นะ ของวันพฤหัสบดี ครับวันนี้ ชุดข้างล่างอยู่ตรงนี้นะเป็นชุดที่ จัดการกับตัว ใสๆตัวที่มันทำลายเนื้อพระแล้ว ก็หลังจากรอบแรกที่เอาเข้าช่องฟิตนะ ผมแช่ฟิตไว้7 วันเลยนะ แล้วก็เอามาคัดมันไม่มีแล้วก็ลองเอามาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวคราวนี้ก็จะมาทานตรวจทานก่อนที่จะเอาลงไปใส่ในตลับใหญ่ นะครับ ที่คัดแล้วก็จะไปใส่ในตลับใหญ่อีกทีหนึ่งเก็บไว้ นะครับเป็นอีก step หนึ่ง ก็คือ ตลับชุดนี้นะ นี่ครับตลับชุดนี้นะครับเป็นตลับชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง นะครับที่คัดรอบที่2นะครับไม่เช่นนั้นเสร็จแน่นะครับ พระเราเสร็จแน่นะครับไม่รอดไม่รอด นะเดี๋ยวก็จะมา ส่องดูให้เพื่อนๆได้เห็นภาพไปด้วยกันนะครับ สำหรับพระชุดนี้นะครับก่อนที่จะไป15นะครับพระชุดนี้นะครับ หลังเรียบครับหลังเรียบ ดูองค์นี้ผมเห็นขาวๆอยู่ เห็นใสๆอยู่เขาจะรอดมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นซากของเขาเนี่ย ใช่หรือเปล่า ก็ค่อยไล่สแกนไปอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเขายังเหลือไหม ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวใสๆนะครับไม่ใช่นะครับเป็นมวลสารครับ นี่ครับก็เป็นวาระก่อน15นะครับวาระก่อน15มาไล่มาตั้งน่าจะเป็น2508มานี้นะครับถึง14ไม่เกินนะครับไม่เกิน แต่ดูแล้วนะครับ มันไม่น่าเกินนะครับมันน่าจะอยู่ที่12นะครับนะเพราะว่า13 14เขาก็จะมียันของเขาแล้วนะ นี่กดด้วยมือนะ ก็จะมาคัดออกก็จะคัดออกไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ครับก็จะคัดออกไปเรื่อยๆ ก็จะมีหลายพิมพ์เหมือนกันนะพิมพ์เล็กกลางใหญ่เลยแหละ อย่างอันนี้ก็เล็กนะครับนี่ไซส์เล็กลงมานะครับนี่ใหญ่กว่ากัน เมื่อเทียบไซส์นะ นี่ครับเห็นไหมครับเทียบไซส์ก็ใหญ่กว่ากัน ก็แต่อย่างว่าแหละครับมันก็แม้ว่าไซส์เดียวกันบางที ใครเคยนำมาเสวนากันใน ทาง Facebook นะ ขอบมันจะมีขอบเป็นเส้นขอบบล็อกนะครับ ขอบเดียวกันเลยนะครับทั้งหมดรอบด้านทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ขอบข้างล่างแบบนี้เลยเหมือนกันทุกประการนะครับสเกลเหมือนกันหมดเลยแต่องค์พระ เขาไซส์เล็กกว่า นะก็เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าเขามันเกิดจากการเซตตัวหดตัวของมวลสารนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะเหมือนกันนะ นี่เหมือนกันครับ เพราะว่า ตัวพระพิมพ์เขานั่นกันนะครับเหมือนกันนะ ไซส์เขาต่างกันเอาละเราจะค่อยๆคัดไปเรื่อยๆนะครับแล้ว เดี๋ยวจะมีอันนี้มาให้ดู มันจะมีชุดหลังที่ผมเอาไปเข้าฟิตไว้อันนี้น่าจะเลย7 วันไปแล้วล่ะพอผมลืมเลยนะครับ ลืมเลยแม่บ้านก็บอกว่าเอาออกไปทีเพราะว่าเขาเอาเขาไปแช่อะไรนะแช่อาหารของเขาเนาะแต่เราก็ซีลหลายชั้นอยู่นะครับไม่มี ปฏิกิริยาที่เขาจะออกมาหรอกพวกกลิ่นอะไรต่างๆนะ รวมทั้งเป็นเนื้อหามวลสารนะครับเราก็แพ็คหลายชั้นนะ แต่ก็ไปเปลืองพื้นที่เขาเขาบอกเอาออกมาจนลืมเลยนะครับผมลืม เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับสักพักก็เดี๋ยวจะเอาชุดนั้น มาดู ชุดที่มันไต่ยั่วเยะยั่วเยะให้เห็นนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันครับ น่าจะได้ผลอยู่นะครับทุกคนนะครับใครจะใช้เทคนิคนี้ไปใช้ก็ลองดูนะครับ มันก็จะมีร้อนกับเย็นนะแต่ผมใช้เย็นนะครับเพราะร้อนต้องตากแดดนะตากแดดร้อนๆ นี่ครับผม น่าจะหายครับน่าจะหายไปหมดแล้วแหละ ไม่เช่นนั้นมันพังไปก็เยอะนะครับพังไปหลาย องค์เลยนะครับ เป็นสิบเป็นร้อยเลยนะ ที่เขาหายไปนะครับมันชำรุดเสียหาย ก็จะไล่คัดกันไปแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะไปเอา ในชุดที่แช่ฟิตมาให้เห็นเอาสดๆเลยแหละมาให้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับวันนี้มาคัดพระติดตามครับติดตามว่าหลังจากที่เรา ดูมวลสารที่เนี่ย หลังจากที่เราไปแช่แล้วเขาจะเป็นสภาพไหนอะไรยังไง ดูครับมวลสารที่ฝังอยู่ข้างใน โอ้โหนะครับนะ มันมีอันหนึ่งที่ลงไปถึง 2506 นะครับผม มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะทุกคนครับเพราะว่าอย่างเช่นบล็อกนี้เป็นบล็อกไม้เนี่ยในบล็อกไม้ต่างหากนะครับ นี่ครับ 2508 ถึง 12 ชัดเจนนะครับบล็อกไม้ตัวนี้บล็อกพวกนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 บล็อกนะครับเท่าที่เห็นนะ ก็เดินทางไปต่างประเทศก็เยอะนะครับผมเนาะ ดูมาถึงนาทีนี้ยังไม่มีเลยนะครับนี่ยังไม่มีเลย ยังไม่มีเลยเดี๋ยว จะไปเอาในที่เป็นซีลในทุกตู้ช่องฟิต มาดูกันนะครับสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับมา เอามาแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้สักหน่อยนะครับ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับกล้องก็ ไม่มีตัวขาตั้งเลยนะครับเอาเดี๋ยวเราจะคัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะคัดให้เต็มนะชุดนี้นะ อ่ะ มาดูครับมาดูจะเป็นแบบไหน นี่เลยครับถุงนี้เลยนะนี่นะ ดูสภาพครับดูสภาพครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับในสภาพ เกาะเกิงไปหมดเลยนะครับข้างใน มาลุ้นกันครับผมว่าน่าจะเรียบร้อยแหละผมว่านะ ครับเดี๋ยวค่อยมาคัดนะครับก็ทำอยู่2รอบนะครับจังหวะ แรกเราก็ไปฟิตมา7วัน พอ7วันแล้วก็มาคัดอีกรอบหนึ่งมาดู นะ มาดูแล้วก็เอาไปใส่ตลับไว้อีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเขายังมีหลงเหลือหรือเปล่าอาจจะเป็นไข่ก็ได้นะ ถ้าไม่มีคราวนี้ก็เก็บอย่างดีเลยคือเก็บในที่แบบสูญญากาศเลยอ่ะไม่ให้เข้าได้นะครับนะให้มี อะไรเข้าได้นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่แอดมินใช้อยู่เป็นประจำตลอดมานะ หลังจากที่ใช้แดดแสงแดดนะครับตัวนั้นเราลืมไงครับ มาครับผม โดยเฉพาะตัวร้ายที่อยู่ในนี้เลยนะครับขอเช็คในนี้เลยเย็นเชียบเลยนะครับทุกคนเย็นเลยนะ เย็นมากๆเลยนะ ดูสิ ถ้ามีเนี่ยเขาจะไต่โยเยะไปหมดเลยนะครับเดิมจนขนลุกเลยนะครับนี่ มาดูสิ อย่างองค์นี้มีไหม อย่างองค์นี้นะมีไหม อาจจะต้องใช้อะไรปัดๆอีกสักหน่อยละมั้งผมว่า ปัดเผื่ออันนั้นออกหรือปล่อยอย่างนี้ไป ดูนะครับ สวยครับอันนี้เป็นปฐวีธาตุครับที่ลงทองตัวนี้ เพราะผมเก็บนี่พวกนี้นะ ผมเก็บเพื่อนเขาไว้อยู่ เก็บเพื่อนเขาไว้อยู่นี่ครับเก็บเอาไว้อยู่ก็จะแยกออกมาเอาไว้ไปเลี่ยม สวยๆนะครับ เป็นสุดยอดมงคลของหลวงปู่นะครับนี่ครับ จุดนี้เป็นปฐวีธาตุนะทุกคนเขาลงบอลแบบนี้ อย่าลืมว่ามงคลหลวงปู่เขามีปฐวีธาตุนะครับนอกจากที่เป็นพวก อื่นๆฝังอยู่พวกพลอยเอ่ยพวก ได้เสกเอ่ยเป็น บางทีก็จะเป็นพวกผงอังคารอะไรพวกนี้นี่อันนี้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้ลงบอลทองให้เห็น นี่ครับ ผ่าน การเมตตาของหลวงปู่ก็ล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะ อะไรที่ได้จากธรรมชาติก็เป็นแร่ส่วนหนึ่งก็เหมือนกันนี่ <coughs> อันนี้ที่แอดมินคัดเอาไว้เดี๋ยวจะไปเลี่ยมนะครับสวยงามครับ ของดีอ่ะไม่ค่อยมีนะของดีไม่ค่อยดี อ่ะ เดี๋ยวก็จะคัดไปเรื่อยๆนะครับผมคัดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เอามาให้ทุกท่านได้เห็นว่า มันมีไหมเผื่อใครมีก็อาจจะใช้ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ดูองค์นี้นะครับไต่เยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นใยอะไรไม่รู้เลยนะนี่นะ เขาจะขึ้นมาคุมเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองปัดออกดูสักหนึ่งองค์นะทุกคนครับผมเดี๋ยวผมจะลองปัดออกดูทุกสักหนึ่งองค์นะ จริงๆมันก็ได้อะไรครับได้ความเก่าความอะไรอยู่แต่ว่าลองดูครับว่าข้างในเขาอาจจะสวยงามนะครับเดี๋ยวจะลองปัดดูนะ จะลองปัดดูนะครับตัวนี้มันไม่ได้เปียกนะครับทุกคนเพราะว่าผมใส่โอ้ยฝุ่น ต้องปิดหาอะไรปิดจมูกนะทุกคนนะ ฝุ่นนะครับ มันไม่ใช่เปียกนะครับทุกคนมันเป็น มันอยู่ในซีลครับมันอยู่ในซีลก็ใส่ในซีล นะครับใส่ในซีลดูสภาพเก่านะเดี๋ยวผมจะลองปัดออกมาให้ดู นี่สภาพของเขา เนี่ยอะไรที่เกาะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองปัดให้ดูจะเห็นเนื้อเป็นอย่างไร มันไม่ได้แห้งนะครับมันยังเขายังนั่นอยู่มันยังไม่ได้เปียกนะครับเขายังปกติของเขาอยู่นะ บางทีผมกลัวมวลสารที่มันเป็นพวกพูดพายนะครับที่เขาดันออกมาเวลาเราปัดเนี่ยผมเสียดายตรงนั้นก็เลยไม่ค่อย อยากปัดเท่าไหร่นักยกเว้น ที่เขาอะไรอ่ะ มันอาจจะมีผลต่อเนื้อพระนะ ผิวพระอะไรประมาณนั้นก็ค่อยปัดนะครับ อันนี้จะลองทำให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนี้นะดูสภาพ นะ มาลองดูนะครับลองดูด้านข้าง มันมีหลายองค์ที่เขาอยู่ทับกันอยู่ที่เก็บภาชนะอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำ ส่งผลถึงวรรณะของพระนะครับทำให้วรรณะเขาเป็นแบบไหน มีความชื้นมีอะไรที่ มันทับมันถมมันผุมันดันมันหดมันย่อย่นอะไรพวกนี้นะ เป็นไปหมดนะทุกประการนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆปัดให้ดูสักหนึ่งองค์ ที่อยู่หน้าผิวเนื้อผิวนะครับ ไม่ได้ปัดหมดนะปัดประมาณหนึ่งนะครับลองดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนเนี่ยองค์เนี้ยหลังจากเดิม สวยอยู่นะสวยอยู่สวยอยู่ครับทุกคนสวยนะ โอ้ยยังฝุ่นออก เยอะเลยนะครับเวลาถ้าอย่างนั้นต้องใส่แมสนะครับทุกคนนะ เพราะว่าไม่รู้จะอะไรบ้างนะที่ผ่านกาลเวลามาขนาดนี้ ครับ เอาละเอาละเอามาส่องดู มาส่องดูกันครับ นี่ครับสภาพ ลงกล้องให้หน่อยสักหน่อย ก็จะมีบอลอยู่ข้างล่างอยู่นะครับเป็นบอลอยู่ข้างล่างนะครับน่าจะเป็นบอลฝุ่นนะ นี่ครับมวลสาร สวยครับสวยสวยสวยมากแต่ละองค์สวยสดงดงาม ดูปัดไม่หมดนะครับผมปัดไม่หมดปัดออกที่เป็นใหญ่ๆนะครับปัดใหญ่ๆออกไป ดูครับสภาพนะ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะผมว่านะโอเคถือว่าใช้ได้นะครับสูตรนี้นะ เอามาดูตัวที่มันเยอะที่สุดที่อยู่ในเนี่ยผมไม่กล้าแตะเขาเลย เนี่ยชุดนี้ผมไม่กล้าแตะเขาเลยนะครับนะเพราะที่อยู่ในซีนเนี่ย เขาเยอะมากนะ ไม่กล้าแตะเขาเลยเอามาดูนะครับมาดูมาดูมาดู ตัวร้ายเลยครับเนี่ยตัวร้ายเลยครับมาดูสักองค์สิ ดูสักองค์สิดูสักองค์สิ ตัวร้ายเลยครับ มีไหม ตัวกินพระครับ น่าจะหายนะครับทุกคนน่าจะหายเสร็จเรียบร้อยไปแล้วล่ะ น่าจะหายเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ดูด้วยสายตาไม่มีเดินเพ่นพ่านแล้วนะครับ ตั้ง7 วันนะ โอ้โหขอบพระคุณเลยนะครับขอบพระคุณคนที่แนะนำมาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับนี่เนี่ย เดี๋ยวจะได้ไล่เช็คทีละองค์นะครับทุกคนแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตลับ ผ่านไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยเอามาดูอีกรอบหนึ่งว่าเขายังหลงเหลือหรือเปล่าเผื่อบางทีเขาเป็นไข่ อันนี้พิมพ์จุงพลายครับ อันนี้พิมพ์จุงพลายนะครับ อันนี้ดูปิดตานะครับปิดตาจัมโบ้นะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะค่อยๆ จัดการไปเรื่อยๆนะจัดการไปเรื่อยๆอันนี้ลองปัดดูสิเนื้อ เขาจะเป็นแบบไหนนี่ยังไม่ปัดเป็นแบบนี้ลองดูลองดู ลองดูนะครับ ลองดูนะปัดลง เวลาปัดยังมองเห็นฝุ่นกระจายเลยนะครับนี่นะ โอ้โหทรงคุณค่ามากนะครับ ชุดนี้ เอาไว้ออก ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมงานบุญครับ ต่อยอดบุญกัน สร้างพระประธานนะ เดี๋ยว รอโน่นแหละครับ เดี๋ยวรอใบฎีกาก่อน นี่ครับเดี๋ยวจะลองปัดดู สวยงาม โอ้อันนี้คล้ายๆกับจะเป็นอะไรนะ เป็นปั๊มหลังแบบด้วยนะนี่นา มองเห็นไกลๆอยู่ โอ้ สวยครับ ผมก็ไม่อยากปัดเท่าไหร่ พอปัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ปัดไม่หมดนะครับ ปัดเบาๆ สวยงามครับ สวยงาม หลังจะเป็นหลังแบบด้วยซ้ำไปครับ นี่ครับมวลสาร ใกล้เข้ามาได้ไหมเนี่ย นี่ครับ นี่เลยครับผมเอานะวันนี้ครับผม ก็ตามผลงานครับ ตามผลงานตามผลงานเอามาให้เห็นกัน ประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่า น่าจะเห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับ ทุกคนดูมวลสารครับ ผุดๆขึ้นมาสารพัดสวย สวยจัดเลยนะครับ อย่ามองข้ามเหล่านี้นะทุกคนครับ จะไปแต่15หลายเนอะ ดูครับ เอาละโอ้นี่พวกใหญ่นี้ยังเห็นอยู่นะ เดี๋ยวจะค่อยๆคัดไปนะครับทุกคนทุกท่านนะ ก็ถือโอกาสนำบรรยากาศอย่างนี้มาให้ดูจะค่อยๆคัดไป คัดเสร็จแล้วก็จะมาลงกระอับพวกนี้ไว้ ปิดไว้ให้สนิทผ่านการเวลาไปสัก อาทิตย์2อาทิตย์เราก็มาดู2ทีแล้วค่อยไปเก็บไว้ใส่ในตลับใหญ่นะครับ ชุดนี้นะครับ ในไหในหม้อไม่ได้แล้วต้องใส่ในตลับอย่างเดียวไม่ให้เข้ามาปะปนเลยนะครับ อันตรายมาก นะกว่าจะได้มามงคลพวกนี้นะครับ กว่าเราจะมีครอบครองไม่ธรรมดานะครับ ดูอย่างพระองค์นี้นะ จับได้ที่ไหนเมื่อก่อนครับไต่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยมวลสาร ดูครับสวยงามครับนี่โอ้ยปฐวีธาตุทุกคน โอเคนะครับเอาคงจะมีสาระมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับนำมาบอกเล่า90 เอามาให้แชร์กันให้เห็นนะครับ ได้ดูได้ศึกษากันต่อไปครับ บุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับ บุญรักษานะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองครับสะออน อุดร TV ขอบคุณครับ สวัสดีครับ